ทรัมป์ขู่จะจัดการเก็บฮามาสถ้ายังไม่หยุดละเมิดข้อตกลง ถึงแม้อิสราเอลและฮามาสจะเพิ่งตกลงหยุดยิงกันไป แต่สถานการณ์ยังไม่น่าวางใจเลยค่ะ เพราะมีรายงานว่าอิสราเอลยังคงโจมตีผู้คนในฉนวนกาซาและฮามาสก็ยังเดินหน้ากำจัดแก๊งที่สงสัยว่าเป็นสายให้อิสราเอลอยู่ ล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐโพสต์เดือดเลยค่ะว่า ถ้าฮามาสยังไม่หยุดทำผิดต่อข้อตกลง เราก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากบุกเข้าไปแล้วเก็บพวกเขาซะ แต่เราไม่เข้าไปเองหรอกนะ มีคนที่อยู่ใกล้ใกล้มากที่จะเข้าไปจัดการทุกอย่างได้อย่างง่ายดายภายใต้การสนับสนุนของเรา ถึงไม่พูดชื่อแต่ทุกคนก็คงพอเดาออกนะคะว่ามันจะเป็นใครไปได้นอกจากอิสราเอล แต่ขณะเดียวกันประธานาธิบดีมามูดอับบาสของปาเลสไตน์ได้ออกมาประณามกลุ่มฮามาสอย่างรุนแรง หลังทางฮามาสได้สังหารผู้ที่ต้องสงสัยว่าเป็นสายลับให้อิสราเอล โดยอับบาสเรียกเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเป็นอาชญากรรมอันน่ารังเกียจละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่างไรก็ตามเรื่องที่ทรัมป์ใช้ข่มขู่ฮามาสไม่ได้มีแค่ปัญหาเรื่องแก๊งในฉนวนกาซาเพียงเรื่องเดียวค่ะ ตามแผนหยุดยิงของทรัมป์ฮามาสจะต้องปลดระวางอาวุธและยุติบทบาททั้งหมดในการปกครองฉนวนกาซา แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าฮามาสจะตกลงยอมรับเงื่อนไขตามนี้ไหม ต่อมาทรัมป์เตือนแบบเด็ดขาดเลยค่ะว่าจะยอมปลดเองดีๆ หรือจะให้เราปลดให้ แต่วิธีของเราจะไม่อ่อนโยนนุ่มนวลนะสิ ด้านฮามาสเองก็เคยยืนยันจุดยืนแล้วว่าจะยอมปลดระวางอาวุธก็ต่อเมื่อมีการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์แล้วเท่านั้น เพราะก็ยังไม่ไว้ใจทั้งอิสราเอลและสหรัฐว่าพอปลดระวางอาวุธแล้วจะไม่โดนตลบหลังทีเผลอค่ะ